ขอบคุณน้ำใจคนไทยทั่วสารทิศหลั่งไหลช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมหม้อกระทะยาผู้ประสบภัยยังต้องการอีกจำนวนมาก ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้สรุปภาพรวมการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลังจากได้รับเรื่องร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2566 จนถึงล่าสุดก็ยังคงได้รับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนต่อเนื่องโดยเฉพาะการร้องขอข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคสิ่งของจำเป็นและของใช้เสื้อผ้าผ้าห่มแฟ้บสบ่อหม้อหุงข้าวกระทะจานชามรองเท้า และชุดนักเรียนรวมถึงอุปกรณ์การเรียน ขณะที่เดี่ยวกันน้ำใจจากพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศได้หลั่งไหลร่วมบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าและของใช้รวมถึงยารักษาโรคและเงินผ่านศูนย์พัฒนาอาชีพจำนวนมากเพื่อช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้จนทำให้ทางศูนย์พัฒนาอาชีพสามารถช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องที่ประสบภัยได้ในระดับหนึ่งนอกจากนี้เมื่อน้ำลดทางศูนย์พัฒนาอาชีพยังได้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้มอบของใช้จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอีกด้วย นางสาวรอกียออาบู ประธานศูนย์พัฒนาอาชีพกล่าวว่าปีนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอย่างหนักจำนวนมากแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือคนไทยไม่ทิ้งกันน้ำใจจากพี่น้องทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางศูนย์พัฒนาอาชีพต้องขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ที่ส่งกำลังใจเป็นสิ่งของจำนวนมากและมีการโอนเงินผ่านบัญชีจำนวน 216,800 บาททางกลุ่มได้นำไปซื้อของใช้และอาหารแห้งรวมทั้งจัดทำข้าวกล่องรวมจำนวน 32,689 บาท ซึ่งในขณะยังเป็นช่วงของการฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านให้ผู้ประสบภัยศูนย์พัฒนาอาชีพได้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านพร้อมมอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไปแล้วจำนวน 28 หลังยังอยู่ในแผนอีก 329 หลังซึ่งหากมีผู้ที่สนใจร่วมด้วยช่วยกันผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางศูนย์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสามารถส่งสิ่งของมาได้ที่ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ 161 1 หมู่ 8 ต.ยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา 95120 โทร 0831715419 ความต้องการในพื้นที่ตอนนี้เยอะมากหรือช่วยผ่านบัญชีการจัดการจุดเสี่ยงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเลขที่บัญชี 0961091347 ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะตอนนี้ยังมีผู้ประสบภัยอีกจำนวนที่ต้องการหม้อกระทะและของใช้เพื่อช่วยเหลือให้เขาได้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นสำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอดที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาอาชีพได้มอบผ้าห่มจำนวน 3,453 ชิ้นเสื้อผ้าและของใช้จำนวน 14,467 ครอบครัวถุงยังชีพจำนวน 1,700 ชุดยารักษาโรคเบื้องต้นจำนวน 567 ชุดน้ำดื่มและข้าวกล่องอีกจำนวน 5670 ชุดนางสาวสือป่ออาหามะชาวอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสหนึ่งในผู้ประสบภัยน้ำท่วมสิ่งของทุกอย่างไม่เหลือแม้กระทั่งบ้านกล่าวว่าตอนแรกตอนที่กำลังจะน้ำเมาะคิดว่าเมาะตายแน่โชคดีหลานเห็นผมก็ดึงผมขึ้นมาได้ทันวันนี้สิ่งที่เราสูญเสียไม่มีแม้กระทั่งบ้านแต่สิ่งที่เหนือกว่าคอ ความเสียใจคือการได้รับความช่วยเหลือจากคนไทย เมาะดีใจมากที่ทุกคนมาช่วย สิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นกำหนดจากอัลลอฮ์ แต่สิ่งที่ดีกว่าคือการได้รับกำลังใจจากพี่น้องชาวไทย ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเรา ทราบว่ามาจากภาคเหนือ ภาคอีสาน กรุงเทพฯ มากันเยอะ มาที่ส่งของมาช่วยเมาะและทุกคนที่เดือดร้อน ในศูนย์ข่าวใต้ รายงานเดลิมิเรอร์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่ สื่อกลางส่องทุกมุมมอง